สุกี้เอ็มเอ็มภูมิใจเสนอ เหตุเกิดที่ด่านตรวจ
เชิญครับผ่านครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย
โอเคผ่านได้ครับ
พันธุศาสตร์
ไปได้ครับ ครับหยุดครับหยุดหยุดครับคุณหยุดครับ ผมขอดูใบขับขี่หน่อยครับ
ใบขับขี่ <coughs> แบบว่าผม
โอ้ยข้างหน้าทำอะไรกันอยู่เนี่ยโอ้ช้าจังเลย
อย่างนี้นะครับ
ท่านนายพลใจเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปดูให้โอ้มีคนสองคนคนโอ้ยิงเลยครับ
พอดีว่าผมลืมไว้กับถุงถั่วผมเพิ่งไปส่งถั่วเสร็จนะครับเรื่องนี้ต้องถึงสอนอคือว่านะครับปล่อยผมมาเถอะครับผมต้องรีบไปตุรกีต่อนะครับไปขนถั่วผมจะเอาเงินมารักษาครอบครัวนะครับ
นั่นคือปัญหาปัจจุบันใช่หรือไม่
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ
ไม่มีใครใส่ใจ
อย่าใจร้อนสิครับท่าน
ไม่น่าแปลกที่เราเลยจะสิ้นชาติ
โอ้ยยิงอีกแล้วโอ้ยอะไรกันนะกันนะ Let's go let's move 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 เอายังไงดีครับท่านผมว่าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ความทะนงคืออาวุธ คือดาบที่จะใช้ฟาดฟันศัตรู อย่าพวกมันหลอก
มันมีกันสองคนกับผู้กองผมคาดว่าไอ้หมวกแดงมันจะเป็นหัวหน้าใหญ่
I did my time and I want out. So abusive, it doesn't cut. The soul is not so vibrant. The reckoning, the sickening, back at you.